กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าbu yu นะคะ ตอนที่ห้าเรื่องบำเรอรักอสูร ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ขวัญชีวาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ร่างอรชรผุดลุกขึ้นมานั่งพลางสำรวจร่างกายของตัวเองด้วยความตื่นตระหนก สุดท้ายก็พ่นลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เมื่อร่างกายของตัวเองยังปกติดี ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเธอ ทั้งๆที่เขามีสิทธิ์ แต่เขากลับไม่ทำ ถึงแม้หน้าตาเขาจะอัปลักษณ์ แต่จิตใจเขาหาที่เป็นเช่นนั้นไม่ อย่างน้อยๆเขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์ เพราะถ้าไม่ ป่านนี้เธอคง ขวัญชีวาลุกขึ้นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เธอตั้งใจจะบอกความจริงให้เขาผู้นั้นได้รู้ว่า เธอไม่ใช่มินตรา ไม่ใช่เจ้าสาวของเขา เธอเพียงถูกหลอกมาเท่านั้น กำลังจะเอื้อมมือไปเปิดประตู เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น และเปิดออกโดยเสร็จสรรพ พร้อมๆกับการปรากฏกายของสาวใช้คนเดิม คือแป้ง มีโทรศัพท์มาหาคุณ แป้งมองสตรีตรงหน้าด้วยความอิจฉาริษยา หล่อนช่างงดงาม งามอย่างไม่ต้องปรุงแต่งสิ่งใดๆ ทั้งรูปร่าง หน้าตา และผิวพรรณ แป้งคิดว่าเจ้านายของหล่อนก็คงคิดเช่นเดียวกัน ไม่อย่างนั้นคงไม่แผ่นแนบออกจากห้อง เหงื่อแตกขนาดนั้น ใครโทรมาคะ ฉันจะไปรู้เหรอ ถ้าอยากรู้ คุณก็ไปรับสิ ข้างล่างโน้น ตามดิฉันมาค่ะ ขวัญชีวาค่อยๆเดินตามแป้งลงไปด้านล่าง ดาว ฉันฝากดูแลคุณผู้หญิงด้วยนะ เธอจะไปไหนแป้ง นี่มันหน้าที่ของเธอไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ แต่ฉันไม่ชอบหล่อน มารยาเห็นแก่เงิน ที่สำคัญมาแย่งคุณผู้ชายไปจากฉัน ฉันเกลียดหล่อน เลิกฝันได้แล้วแป้ง ถึงไม่มีคุณผู้หญิง คุณผู้ชายก็ไม่ชายตาแลเธอหรอก ขวัญชีวาเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สวัสดีค่ะ เออ มินพูดค่ะ น้าเอง ขวัญชีวาจะพูดต่อ แต่พอเงยหน้าก็เห็นดาวยืนอยู่ไม่ห่าง จึงส่งสายตาขอความเป็นส่วนตัว เมื่ออยู่กันตามลำพัง ขวัญชีวาจึงเอ่ยกับนางดลใจ ด้วยน้ำตานองหน้า น้าดวง อืม ทำไมทำแบบนี้กับขวัญ ขวัญอยากกลับบ้าน ขวัญจะบอกความจริงกับเขา ว่าขวัญเป็นตัวปลอม โดนหลอกมา อย่านะยายขวัญ นางดวงใจเบ๊ปากผ่านโทรศัพท์ แค่ห้าเดือน ห้าเดือนเท่านั้น แกก็จะเป็นอิสระ ถือว่าตอบแทนบุญคุณน้า ก็อย่างที่น้าเคยบอก ถ้าจบเรื่องนี้ น้าจะไม่ไม่ไปยุ่งกับเราอีก ขวัญก็รู้ว่ายายมินไม่มีทางไปเป็นเมียคนอัปลักษณ์แบบนั้น น้าดวงเลยหลอกให้ขวัญมาแทน หญิงสาวพูดเสียงเบา ก็ถือว่าตอบแทนบุญคุณน้าแล้วกันนะขวัญ แต่ขวัญ น้ารับปากน้ากับยายมินจะไม่ไปรบกวนขวัญอีกเลย นับจากนี้ ขวัญชีวาใช้สมองคิดชั่วครู่ กลับไปชีวิตก็เหมือนตกอยู่ในนรก ถ้าน้าดวงใจไม่ขายเธอให้ผู้ชายคนนี้ ก็อาจจะเป็นคนอื่น จะหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองสักตั้งจะเป็นไรไป เพราะยังไงยังไง ชีวิตเธอก็คงไม่ดีกว่านี้แล้ว ถ้าต้องกลับไปอยู่กับสองแม่ลูกนั่น สู้ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ทางด้านปริเมศที่หลบออกมาจากบ้าน เพราะไม่อยากเจอหน้าขวัญชีวาในตอนเช้า หุ่นสมาร์ทราวกับเทพบุตรก้าวลงจากรถ มุ่งหน้าสู่ชั้นบนสุดของบริษัท ซึ่งเป็นห้องทำงานของตนเอง ทันทีที่เจ้านายสุดหล่อมาถึงหน้าห้องทำงาน ปราณปรียาเลขานุการสาว ก็รายงานว่าน้องชายคนที่สองของเขามารออยู่แล้ว ทันทีที่ประตูเปิดออก กลับมาจากต่างประเทศวันไหน ไม่เห็นโทรมาบอกพี่บ้างเลย ทันทีที่สองพี่น้องเจอกัน ทั้งคู่ก็กอดกันทักทาย สองสามวันแล้วครับ พอดีโรงแรมมีปัญหาต้องสะสางนิดหน่อย เลยไม่ได้โทรบอก แต่ผมก็ร้อนใจ อยากจะมาหาพี่มากนะ ทำไม ผู้เป็นพี่ชายถาม พร้อมกับนั่งลงบนเก้าอี้ทำงานตัวใหญ่ เพราะผมได้ข่าวว่าพี่สะใภ้ของผมสวยมาก สวยจน ผมอยากจะเห็นหน้า ใบหน้าของปรเมศกระด้างขึ้นมาทันที ถ้านายจะมาคุยเรื่องนี้ กลับไปเถอะ อะไรกัน แม่ยายของพี่อุตส่าห์เอาลูกสาวแสนสวยมาประเคนถึงเตียงนอน แต่ดูพี่ทำสิ ไม่สนใจ แถมยังหนีออกจากบ้านมาทำงานอีก มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะเนี่ย โน่น ประตูออกไปเลย คนยิ่งปวดปวดหัวอยู่ โอเคครับ พี่ชายโอเค ไม่พูดแล้วก็ได้ ว่าแต่เย็นนี้ว่างไหมครับ จะชวนไปดื่มสักหน่อย ร้านเดิม อืม สองทุ่มเจอกัน สิบเก้านาฬิกา ขวัญชีวานางเขี่ยข้าวบนจานอยู่คนเดียว เธอทานอะไรไม่ลง แต่ในใจยังแอบคิดถึงผู้ชายคนนั้น เหลือบไปเห็นแป้งยืนอยู่ จึงเอ่ยถาม เออ แป้งจ๊ะ คุณผู้ชายไม่ทานมื้อเย็นหรอจ๊ะ แป้งมองขวัญชีวาด้วยสายตารังเกียจ และเบปากนิดๆ ก่อนจะตอบ ปกติก็ทาน แต่วันนี้คงไม่ เพราะไม่อยากเห็นหน้าใครบางคน คงไม่ต้องบอกนะ ว่าเป็นใคร แป้ง พูดอะไรของเธอน่ะ ดาวที่เดินเข้ามาทันได้ยินสิ่งที่แป้งพูด จึงเอ่ยปราม ก็จริงนี่ดาว ฉันพูดความจริง ปกติคุณผู้ชาย ป่านนี้ต้องกลับมาทานข้าวที่บ้านแล้ว แต่วันนี้ หยุด แกจะไปทำอะไรก็ไป ฉันอยู่ตรงนี้เอง แป้งเบปากให้กับดาว และเดินออกไปทันที คุณผู้หญิงคะ อย่าไปถือสานางแป้งเลยนะคะ คุณผู้ชายคงติดงานหรือธุระสำคัญอะไรบางอย่าง จึงยังไม่กลับมา คุณผู้หญิงก็ทานเยอะๆนะคะ จะได้มีน้ำมีนวล ถ้ากับข้าวไม่ถูกปาก บอกดาวได้นะคะ อยากทานอะไร เดี๋ยวดาวทำให้ ขอบใจจ้ะดาว แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ ฉันทานง่าย แต่วันนี้ฉันทานไม่ค่อยลง ดาวเก็บไปเถอะจ้ะ ฉัน เออ ขอไปนั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่นได้ไหม โธ่ คุณผู้หญิง ได้สิคะ คุณเป็นคุณผู้หญิงของบ้าน จะทำอะไรก็ได้ค่ะ ขวัญชีวาเดินออกจากห้องอาหารไปแล้ว ดาวได้แต่มองตาม ดาวเกิดความรู้สึกถูกชะตา และเอ็นดูในความซื่อของขวัญชีวา ความรู้สึกของดาวบอกว่าขวัญชีวาเป็นคนดี ดาวคิดพร้อมกับเก็บจานชามไปล้างทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ตอนที่ห้าจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ